ล้อกระทะวีโก้นะครับ5รู114นะครับ กับหน้ากระทะนะครับ ให้เสมอซุ้มนะครับ ลูกค้าสั่งสีดำนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับล้อกระทะรีโวนะครับ กับกระทะนะครับ ลึกพอสมควรเลยนะครับ ลูกค้าสั่งทำเป็นสีบอลเดิมรถเลยนะครับ จะลึกกว่าตัวเมื่อกี้นะไม่ได้ผ่าขยายเพิ่มนะครับ ใส่ก็คือเสมอซุ้มเลย ต่อมาเป็นล้อรถตู้นะครับ6รูขอบ17นะครับผ่าขยาย2นิ้วด้านหลังนะครับ ซึ่งเดิมจะอยู่ที่7นิ้วนะครับ ผ่าขยายเพิ่ม2นิ้วเป็น9นิ้วนะครับ ลูกค้าก็ต้องการสีเดิมรถนะครับ เป็นสีบอลนะครับผม ลูกค้าจะนำไปใส่เป็นรถตู้นะครับ ต่อมานะครับเป็นล้อคาริเบียนนะครับ5รู139นะครับ ผ่าขยายเป็น8นิ้วนะครับ เพิ่มอีก2นิ้วครึ่งนะครับ เดิม 5.5 นิ้วนะครับ สั่งทำเป็นสีดำนะครับ มีประกายสี Blue Diamond ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นล้อขอบ 15 5 รูนะครับ เป็นกระทะกลับนะครับ ลูกค้าสั่งทำเป็นสีขาวนะครับผม สวยงามเลยทีเดียวครับ สีทางร้านก็จะทำให้แบบเนียนๆเลยนะครับ ตามที่ลูกค้าสั่งเลยนะครับผม ครับ ต่อไปก็จะเป็นล้อกระทะส่วนที่รอส่งนะครับ ก็จะมีล้อสีดำนะ เป็นกระทะขอบ 13 นะครับ ผ่าขยายเพิ่มอีก 3 นิ้วนะครับ จากเดิม 4 นิ้วครับ เป็น 7 นิ้วนะครับ สีขาวก็จะเป็นล้อกระทะ D-Max นะครับ ผมผ่าขยายเพิ่ม 1.5 นิ้วนะครับ ส่วนล้อสีไทเทก็จะผ่าขยายเพิ่ม 2 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูล้อโฟกกันนะครับ ผ่าขยายเพิ่ม 2.5 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ นำสวมเหล็กนะครับ แล้วก็ขัดทำความสะอาดนะครับ จน คราบสนิมหรือสีนะครับ หลุดออกหมดเลยนะครับ จากนั้นผมก็จะนำไปเชื่อมนะครับ เชื่อมใส่กัน แล้วก็ไปเทสยางลมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ความแตกต่าง ระหว่างล้อเดิมๆกับล้อที่ผ่าแล้วจะเป็นไงครับ นี่นะครับ ฝั่งขวาจะเป็นล้อเดิมที่ไม่ได้เพิ่มไซส์นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนี่คือผ่าขยายแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ต่างกันไหมครับ เรามาดูอีกแนวนึงครับ นี่นะครับ แก้มยางก็จะต่างกันนะครับ สังเกตล้อที่ผ่านะครับ ล้อที่ผ่าแก้มยางเขาก็จะดึงๆหน่อยนะครับ สามารถผ่าได้กว้างกว่านี้อีกนะครับ
แต่ล้อนี้นะฮะลูกค้าสั่งผ่าขยายเพิ่ม 2.5 นิ้วนะครับ
พอทำการเทสยางลมเสร็จแล้วนะครับ ช่างก็จะมาทำความสะอาดนะครับ เพื่อที่จะไปทำสีต่อไปครับ
งานสีก็ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ ต้องขัดถูๆทุกซอกทุกมุมจริงๆครับ ลูกค้าส่งล้อมาค่อนข้างที่จะเก่าเลยนะครับ แล้วก็มีสนิมคราบสนิมเยอะมากครับ สีก็ เหมือนจะเคยทำมาแล้วด้วยครับ ก็ผมขัดให้ใหม่หมดเลยนะครับ ทำความสะอาดให้ใหม่หมดเลย
จากนั้นช่างก็ต้องเอาล้อมาตากแดดนะครับ ไล่ความชื้นก่อนนะครับ
ต่อมาช่างก็ทำการพ่นสีรองพื้นนะครับ สังเกตล้อด้านซ้ายนะครับ2ล้อด้านซ้ายก็จะไม่ได้ผ่าขยายนะครับ แต่จะมาทำสีเฉยๆนะครับ ส่วนล้อด้านขวานะครับ ก็ทำการผ่าขยายให้เรียบร้อยนะครับ สีรองพื้นที่พ่นไปนะครับ จะต้องขัดอีก 1-2 รอบเลยนะครับ เพื่อความเนียนของชิ้นงานนะครับ เรามาดูกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ สภาพอากาศตอนนี้ก็กำลังดีนะครับ คนที่เข้ามาดูใหม่ผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ทำการพ่นสีรองพื้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ทำการพ่นสีจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพชิ้นงานที่ออกมาก็ค่อนข้างจะเนียนพอสมควรเลยนะครับ เต็ม10ไม่หักเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบของเขานะครับ ก็จะมีฝาครอบของเขาทั้ง4นะครับ ก็ทำสีเช่นกันครับ ตอนนี้ก็นำล้อมาประกอบกับยางเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ สวยกิ๊บเลยทีเดียวนะครับ นี่ใส่ฝาครอบให้เรียบร้อย เป็นไงบ้างครับ เนียนเลยทีเดียวนะครับ ก็ใครที่สนใจจะผ่ากระทะนะครับ ผมก็แนะนำให้โทรเลยนะครับ หรือ add ID LINE นะครับ ผมเบอร์นี้นะครับ 0957461050 นะครับ เบอร์ที่ผมแปะไว้หน้าคลิปเลยนะครับผม ช่างหมูนะครับ หมูควอเตอร์ไมล์นะครับ ล้อนี้ลูกค้าก็ส่งมาให้ทั้งยางเลยนะครับ ผมก็ ประกอบกลับคืนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นล้อขอบ14นะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวผมจะนำ ล้อไปทำการแพ็คนะครับ เพื่อที่จะส่งสินค้าคืนกับเจ้าของเก่านะครับ ผมก็จะทำการแพ็คให้อย่างดีเลยนะครับ ผมกัน กระแทกนะครับ กัน ล้อสินค้าเสียหายนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการไปจัดส่งให้เจ้าของนะครับ